เทคนิครักษาแผลเป็นนูนคีลอยด์แผลผ่าตัดด้วยการใช้หลายเทคนิคเลเซอร์ร่วมกันสวัสดีครับหมอรุจครับผมแผลเป็นนูนคีลอยด์นะครับโดยเฉพาะบริเวณที่มีความตึงมากนะครับเช่นบริเวณข้อต่อหรือว่าบริเวณผิวหนังที่มีความตึงเนี่ยจะเป็นบริเวณที่รักษายากนะครับเพราะของเขาจะมีแรง tension คือแรงดึงผิวเนี่ยคอยกระตุ้นตัวคีลอยด์อยู่ตลอดสังเกตเลยนะครับถ้าเป็นบริเวณข้อต่อไหล่หลัง บริเวณเข่าอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าท้องแขนซึ่งผิวมันตึงเนี่ยนะครับจะมีความยากในการรักษา ดังนั้นเนี่ยเทรนด์ในการปัจจุบันเนี่ยนะครับผมจะมีการใช้หลายเลเซอร์เสริมประสิทธิภาพกันนะครับ เหมือนตัวอย่างเช่นเนี่ยนะครับหมอจะใช้ 1 คือตัว Discovery Picosecond Laser Fractional Mode นะครับตัวนี้เนี่ยจะทำให้เกิด Laser Induced Optical Breakdown ในชั้นผิวนะครับอันที่ 2 คือ Fractional Ablative Laser ในคลิปเนี่ยก็คือการใช้ CO2 Laser นั่นเองจะเห็นว่าเป็นตารางซึ่งจะมีเทคนิคการยิงนะครับบริเวณที่เป็นคีลอยด์เนี่ยจะใช้พลังงานสูงแต่เขาเรียกว่าความหนาแน่นของเลเซอร์เนี่ยจะ ใช้ไม่ได้เยอะมากนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถทาพวกตัวยาต่างๆตามลงไปได้นะครับเป็นการนอกจากเลเซอร์เนี่ยจะไปทำลายเส้นใยของ ตัวแผลเป็นนูนคีลอยด์หรือแผลผ่าตัดแล้วนะครับตัวนี้ก็ยังเปิดช่องในการที่เราจะใช้ทายาหรือว่าใช้ยาต่างๆตามลงไปนะครับตัวนี้เนี่ยจะช่วยได้ค่อนข้างดีมากเลย เนื่องจากลักษณะแผลเป็นนูนคีลอยด์ของแต่ละคนเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะครับโดยเฉพาะบริเวณที่เป็นมีความนูนแข็งเนี่ยตัวการใช้ fractional ablative laser ไม่ว่าจะเป็น fractional CO2 fractional erbium YAG เป็นต้นเนี่ยนะครับผมก็จะช่วยได้เลยนะครับอีกเทคนิคหนึ่งที่หมอว่าช่วยมากในกรณีที่แผลเป็นนูนคีลอยด์แข็งนะครับมีความแรงดึงสูงเนี่ยนะครับก็มีการศึกษาละว่าการใช้ตัวโบทูลินุมท็อกซินหรือว่าโบท็อกเนี่ยนะครับ จะช่วย ทำให้ ลักษณะแผลเป็นดูดีขึ้นคือง่ายๆคือเขาไปลดแรงดึงรอบๆนะครับ ทำให้บริเวณแผลเป็นนูนที่มันตึงมากๆเนี่ยจะเรียบขึ้นได้นะครับดังนั้นเนี่ยจะเป็นเทคนิคที่หมอก็ชอบใช้เหมือนกันคือการใช้โบทูลินุมท็อกซินหรือว่าโบท็อกนะครับฉีดบริเวณรอบๆแผลซึ่งไม่จำเป็นต้องฉีดทุกครั้งในการรักษานะครับจะฉีดประมาณสัก 4-6 เดือนครั้งหนึ่งซึ่งถ้าเรามารักษาแล้วในระหว่างนั้นเราใช้เลเซอร์ดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับเราก็ไม่จำเป็นต้องฉีดละนะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่บอกว่าน่าสนใจมากเลยนะครับนอกจากนี้โบท็อกเนี่ยก็จะช่วยลดเกี่ยวกับพวก transforming growth factor beta อะไรต่างๆซึ่งมันจะเป็นตัวที่สารสื่อประสาทซึ่งจะเป็นสารสื่อประสาทที่ทำให้เกิดแผลเป็นนูนคีลอยด์มากขึ้นนั่นเองนะครับอีกเทคนิคหนึ่งที่หมอชอบใช้ก็คือการใช้ Sylfirm X Plus Fractional RF Microneedle Microneedle เนี่ยจะดีมากสำหรับแผลเป็นยุบตัวนะครับแต่ ของตัว Sylfirm เนี่ยมันจะมีโหมดที่เรียกว่าเป็นโหมดที่จำเพาะกับเส้นเลือดหรือว่า Pulse PW3 นะครับหมอจะเรียกว่า P3 นะครับซึ่ง P3 เนี่ยมันจะปล่อยพลังงานซึ่งจำเพาะกับรอยแดงนะครับซึ่งดีมากสำหรับแผลเป็นนูนคีลอยด์ที่มีความแดงนะครับจะช่วยให้เรียบได้เร็วขึ้นได้ด้วยนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับปล่อยพลังงานลงไปปรับเส้นใยนะครับทำลายพวกเส้นใยต่างๆแล้วก็จะเป็นการเปิดช่องเรียกว่าช่อง ผิวให้ตัวยาสามารถลงไปได้ด้วยนะครับโดยสรุปเทคนิครักษาแผลเป็นนูนคีลอยด์หลายชนิดที่หมอใช้ร่วมกันบ่อยๆก็คือ 1. การใช้ Discovery Picosecond Laser นะครับ 2. Fractional Ablative Laser หรือ Fractional CO2 Laser หรือว่า Fractional Erbium YAG ก็ได้นะครับ 3. Sylfirm X Plus Fractional RF Microneedle โดยเฉพาะโหมด Pulse Wave ซึ่งมันปล่อยพลังงานเป็นสี Pulse ย่อยนะครับอันที่ 5 การฉีดยานะครับ อันที่ 6 คือการใช้โบทูลินัมท็อกซินหรือว่าการฉีดโบท็อกโดยเฉพาะบริเวณที่มีความตึงของผิว มากๆ โดยเฉพาะหน้าอกนะครับ หรือว่าบริเวณหลังสะบักอะไรประมาณนี้นะครับ ลองทดสอบเองได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราจับแล้วรู้สึกว่ามันมีความตึงแข็งมากเนี่ยการฉีดโบทูลินัมท็อกซินหรือว่าโบท็อกเนี่ยจะช่วยได้ค่อนข้างดีเลย มีงานวิจัยออกมาค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ เป็นตัวที่บอกว่าได้ผลดี โดยหมอจะเลือกใช้สำหรับแผลเป็นที่คีลอยด์หรือว่า hypertrophic scar แผลเป็นนูนที่มันมีความตึงนะครับ อันนี้ก็มาแชร์กันเกี่ยวกับเทคนิคการรักษาแผลเป็นนูนแล้วก็คีลอยด์นะครับหลังจากการรักษาเนี่ย1คือความเรียบจะดีขึ้น 2 สีนะครับถ้าเกิดมีสีแดงเนี่ยสีแดงก็จะลดลงจะสีก็จะ smooth ขึ้นนะครับ 3 ความแข็งความตึงต่างๆก็จะดีขึ้นนะครับ 4 สีต่างๆนะครับอาจจะเป็นดำขาวต่างๆนี้ก็จะค่อยๆปรับสภาพ ซึ่งแผลเป็นแต่ละคนเนี่ยมันจะมีความยากนิดนึง ซึ่งแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเลยนะครับดังนั้นต้องอาศัยการประเมินการรักษาต่างๆให้ตรงจุดที่สุดจะช่วยในการรักษา ให้ได้ผลดียิ่งขึ้นได้นะครับ วันนี้ก็มาแชร์กันเกี่ยวกับเทคนิคการดูแลแผลเป็นนูนแผลผ่าตัดนะครับอีกข้อหนึ่งที่อยากจะฝากไว้คือสมมุติถ้าเกิดบาดแผลขึ้นมาแล้วอะครับหมอแนะนำว่าหลังจากตัดไหมภายใน2สัปดาห์ถึง1เดือนเนี่ยรีบรักษาด้วยการใช้เลเซอร์นะครับจะป้องกันไม่ให้เกิดเป็นแผลเป็นนูนคีลอยด์และแผลหายสวย ได้ดังนั้นเนี่ย การรีบดูแลนะครับอาจจะใช้ช่วงแรกอาจจะใช้พลังงานต่ำๆก่อนใช้เป็น V-beam นะครับถ้าเกิดหลังเพิ่งตัดไหมแต่ถ้าเกิดมันเริ่มหายดีแล้วนะครับหมอก็จะใช้หลายพลังงานเลเซอร์เหมือนในคลิปเนี่ยนะครับ เสริมประสิทธิภาพกันได้หากใครมีข้อสงสัยปรึกษานะครับสามารถปรึกษาได้ที่ Facebook หมอรุจชวนคุยนะครับขอบคุณมากเลยครับ